ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องธาดาพารวยพ้อกันอีกแล้วค่ะเจอกันอีกนะคะ เพื่อนๆน้องๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันตอนเย็นๆเนาะ พ้อกันอีกแล้วไม่เจอกันอีกแล้ว วันนี้มีชุดเลขสองตัวนะคะน้องๆค่ะชุดเลขสองตัว มาฝากมาบอกมากล่าวให้น้องๆไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ ชุดแม่นนะคะงวดนี้ค่ะเจ้านี้นะคะน้องๆค่ะ ดูไว้แล้วก็ไปเสี่ยงซื้อ ฉลากเลยนะคะดูไว้แล้วไปจดไว้ ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะน้องๆค่ะ ซื้อไว้เลยนะไม่พลาดแน่ค่ะ ซื้อให้ได้นะคะน้องๆค่ะ ค่ะให้น้องๆเตรียมจดไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากเด้อค่ะน้องๆค่ะ มาพ้อกันช่วงทุ่มสองทุ่มอีกแหละ ช่วงนี้แหละค่ะคนกำลังพักผ่อนกันเนาะ จะได้มาดูช่วยดูกันเนาะน้องๆค่ะ ชุดสองตัวเด้อจ้ะ งวดนี้ขอให้แม่นแม่นอีกเด้องวดนี้ <coughs> สี่แปด ชุดสองตัว มีหกชุดค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยานะคะ งวดสิบหกกันยาหกหก ชุดสองตัวล่างค่ะ ชุดสองตัวล่าง ชุดสองตัวล่าง สองตัวล่าง งวดสิบหกกันยา มีอยู่หกชุดนะคะ จดไว้นะคะน้องๆค่ะ มีห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด สี่แปด แปดหนึ่ง แปดหกค่ะ เลขแต่ละเจ้ามาก็บ่คือกันเด้อจ้ะ น้องๆชอบอันไหนก็เอาตัวนั้นนะคะ เพราะเลขมา มันจะไม่เหมือนกันนะคะ น้องๆคะ แล้วแต่อาจารย์ให้มาค่ะ ศูนย์ห้าหกห้า ชุดสองตัว น้องๆดูนะคะ ดูเอาแล้วไว้ไปซื้อฉลากเลยเด้อค่ะ ค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด สี่แปด แปดหนึ่ง แปดหกค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด สี่แปด แปดหนึ่ง แปดหก น้องๆชอบชุดไหนน้องๆก็หาซื้อไว้โหลดเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้องๆค่ะ พี่ๆทั้งหลายค่ะ ซื้อไว้โหลดเด้อจ้า ชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้นะคะ มีโอกาสถูกฉลากนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมช่องให้ป้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ให้น้องๆทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อค่ะ เข้ามาชม ทางช่องป้าชมคลิปช่องป้าเนี่ยค่ะ ดูให้จบให้ป้าด้วยเด้อหล่าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่มารับชมให้นะน้องๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดสองตัว น้องๆชอบก็จดไว้ที่เสียงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอเป็นแนวทาง ไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนดูเพิ่มขึ้น คนติดตามเพิ่มขึ้นก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ ขอบคุณมากเลยค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ก็ให้ท่านเข้ามารับชมแล้วท่านก็ ช่องท่านก็มีคนติดตามเยอะๆเหมือนกันนะคะ น้องๆที่กำลังทำช่องอยู่อะค่ะ ให้น้องๆผ่านกฎผ่านการสร้างรายได้ทุกคนทุกท่านนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมให้ อย่าลืมนะคะ ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เผื่อมีโชคมีลาภให้นะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะ น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้เลยค่ะ หลายสำนักหลายอาจารย์ก็ตัวเลขก็ ชอบชุดไหนชอบอาจารย์ไหนน้องๆก็หาซื้อไว้เลยค่ะ สามตัวสองตัว น้องๆก็ดูเริ่มแรกทุกคลิปก็จะมีนะคะ เข้าแม่นๆนะคะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะ น้องๆค่ะ เจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ